โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนปลดแบน Free Fire นะครับทุกคนก็โอเค วันนี้ก็จะมาสอนปลดแบน patch ใหม่นะครับทุกคนก็ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับทุกคนว่าโดนแบนไหมนะครับทุกคนโอเค นี่นะครับทุกคน ก็โดนแบนนะครับทุกคนก็ โอเคนะครับทุกคนก็บัญชีคุณถูกระงับนะครับทุกคนก็ โดนแบนนั่นแหละโอเค ก็ให้กดออกมาเลยนะครับทุกคน โอเคเมื่อออกมานะครับทุกคนให้เข้าไปที่ Play Store นะครับทุกคนเมื่อเข้ามาก็จะ เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็ชื่อแอปก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนหาโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับทุกคนก็โอเคก็ให้ติดตั้งเลยนะครับทุกคนก็ โอเคก็สามารถปลดแบนได้จริงๆนะครับทุกคนแถม กดแรงไปนะครับทุกคนกดแรงเร็วด้วยนะครับทุกคนก็ เติมเกมได้ด้วยนะครับทุกคนก็โอเค ก็ตอนนี้ก็ ติดตั้งอยู่นะครับทุกคนก็ โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับทุกคนให้กด เปิดเลยนะครับทุกคนโอเคแล้วกด อนุญาตเลยนะครับทุกคน โอเคก็ รอมันเข้าแอปนะครับทุกคน โอเคก็ตอนนี้ก็เข้ามาสู่แอปนะครับทุกคนก็ เมื่อเข้ามานะครับทุกคนมันก็จะมี Free Fire ให้เรานะครับทุกคนก็ถ้าใครไม่มี Free Fire ก็กดเพิ่ม Free Fire โอเค แล้วกดเข้าไปที่ Free Fire แล้วกดอนุญาตนะครับทุกคนเมื่อกดอนุญาตแล้วกดติ๊กตัวนี้นะครับติ๊กตัวนี้แล้วกดย้อนกลับมา โอเคเมื่อย้อนกลับมาแล้วกดเข้า Free Fire นะครับทุกคนก็ เมื่อกดเข้า Free Fire ก็กดไม่สนใจเลยนะครับทุกคน โอเคเมื่อกดไม่สนใจนะครับก็รอมันนะครับทุกคนโอเค รอมันนะครับอย่าไปทำอะไรนะครับแล้วก็มันจะเด้งเข้าเกมให้เรานะครับทุกคนก็ โอเค มันจะเด้งให้เกมไม่ใช่สิมันจะเด้งเข้าเกมให้เรา โอเคก็ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่เกมนะครับทุกคนก็ช่วงนี้ก็ซูมไม่ได้นะครับทุกคนก็โอเค ซูมได้แล้วนะครับทุกคนก็ โอเคนะครับก็ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่เกมนะครับทุกคนก็ โอเค ก็ เน็ตโคตรซาทุกคนก็โอเคสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับข่าวสารการสอนปลดแบนแผ่นใหม่นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนก็โอเค ก็เมื่อเข้ามานะครับทุกคนก็ให้เราล็อกอินนะครับแต่ผมจะล็อกอินเป็นทางด้านของตัวนี้นะครับทุกคนก็โอเคสำหรับใครที่อยากล็อกอินทาง Facebook นะครับทุกคนก็สามารถลบเฟซออกแล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับทุกคนก็ ไม่ลบเฟซออกก็ได้นะครับ ทุกคนก็กดล็อกอินไปเลยนะครับ ทุกคนก็มันจะให้เราใส่รหัสเฟซนะครับ ทุกคนก็โอเคแต่ผมจะล็อกอินไปทางนี้นะครับ ทุกคนโอเค ตอนนี้ก็เข้ามาสู่เกม Free Fire แล้วนะครับ ทุกคนก็ โอเค เมื่อเข้ามาสู่เกม Free Fire นะครับ ทุกคนก็ตอนนี้ก็ปลดแบนได้แล้วนะครับ ทุกคนสามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับ ทุกคนโอเค ทุกคนสังเกตตัวนี้นะครับ ทุกคนโอเคให้กดเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ ทุกคนตัวสีฟ้าๆที่มันมาด้วยนะครับ ทุกคนโอเค ที่มันมานำแอปอ่ะจะกดลบเลยนะครับ ทุกคน และกดเลื่อนปุ่มมานะครับ ทุกคนแล้วกดลบเลยนะครับ ทุกคนก็สำหรับใครที่ ไม่อยากลบก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ทุกคนแต่ ผมจะลบนะครับ เพราะว่ามันจะเกะกะหน้าจอนะครับ ทุกคนโอเคก็แค่นี้ก็สามารถปลดแบนได้แล้วนะครับ ทุกคนก็ ง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนก็โอเค ก็ส่วนคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้แหละนะครับ ทุกคนก็โอเค ก็สำหรับใครที่ นะครับ ทุกคนก็สำหรับใครที่ได้ไม่ได้ก็อย่าลืมมาเมนไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคนโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ ทุกคน